พี่เสกเขาอุปกรณ์หน่อยครับ
พี่เสกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
อะไรของมึง
แล้วน้องเรียกพี่ทำไมครับ
อ้าวกูเห็นมึงกูเรียกไม่ได้เหรอ
ทำไมคุยไม่สุภาพพี่เสกล่ะ
เออเงียบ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 กูสัมภาษณ์อยู่
คุยกับพี่เสกดีหน่อย
พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษแฟนคลับทุกคน
ไอ้ยา
น้องมีอะไรครับ
ที่เล่นเพลงให้ผมฟังหน่อยครับเพลงอะไรก็ได้ครับ
14 ครั้งพี่14
14 ครั้ง
ขอดมั่วหรือเปล่าครับ
ไม่มั่วน้องแต่พี่แต่งเองกับมือ
control ได้
มือเขียนลงเลย
อ๋อ
control ได้ไหม
อะไรนะ
พี่ก็โทรได้แล้วเหรอครับ
พี่ control ได้น้อง
แล้วข่าวที่ว่าพี่กินกัญชาพี่ทำไงครับ
พี่ไม่ได้กินน้อง
กินกัญชา
เอ้าในว่าพี่กินครับ
พี่ไม่ได้กินน้อง
โอ้ยไอ้กันเอ้ย
พี่ไม่ได้กินนะ
พี่บอกผมเองว่าพี่กินครับ
กูกินนี่กูไม่มีโอกาสมาสัมภาษณ์ให้มึงเลยนะ
กินก็ตายดิมันก็ค่อยๆใส่
โอ้ผมขอโทษครับแล้วเรื่องเมียพี่นะครับ
เมียพี่เหรอทำไมน้องเป็นผู้หญิงไงน้องน้องจะงงอะไรแล้วเนี่ย
อ๋อ
โอ้เหรอ
โคตรแม่ง
พี่แต่พี่เสกงี้เหรอ
เมียมึงใช่ผัว เฮ้ยอะไรยังไง
อะไรเนี่ย
อะไรยังไง
พี่เสกก่อน
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มเอาเพิ่มเลยฟิล์ม
ไม่รู้เรื่องเลยถ่ายรูป
มีใครเข้าใจไหมว่าเมียไม่ใช่ผัวคืออะไร
ไม่ถามคนพูดวะ คนพูดจะไม่รู้เรื่องเลย
แฟนใครอ่ะ
นี่พี่เกียร์ทุกข่าวเลยน้อง ไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมือง
การตลาด
ข่าวในพระราชสำนัก ไม่ เสียบีมา
สวัสดีครับ สำหรับสื่อข่าวและสนุกนะคนนี้นะครับ ตั้งแต่ไม่นานเสร็จก็เดินไป เอาจบการรายงานเท่านี้กัน สวัสดีครับมาพบกับข่าวเศรษฐกิจวันนี้ การตลาดของเราไม่ดี
ไอ้นั่นน่ะ360 องศาเพชร
ไม่พี่โทรศัพท์
ลืมไปได้ไง
ชีวิตสังคม
ตายแล้ว พิธีกร
363ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
363มึงถ่ายมานี่ก่อน
ไอการทำโอ้โหดู
ไปนู่นแล้ว
กีตาร์ใครฟังเสื้อโอ้ยเก๋เหรอ
พี่เสกกลับมาในข่าวบันเทิงอีกครั้งครับ น้องมีอะไรสัมภาษณ์พี่สัมภาษณ์เลย
พี่โดมพอพูดเกี่ยวกับกัจจังกับโดมหน่อยครับ
กันจังกับโดม
กันจัง
กันจัง กันจังคือใครน้อง
เราแต่งเมื่อกี้กันจัง
กูหรือเปล่า
แฟนใหม่โดมไง
แฟนใหม่โดมแฟนใหม่โดมเมียเก่าพี่น้อง
โอ้ยเมียเก่าแล้ว
โคตรแม่มึงเอ้ย
แป๊ก
เขาเรียกแฟนน้องเขาเรียกฮากฤษ
ไอ้รอบ
มา
จะมีมาอีกมุกไหมครับพี่
มีมุกเดียวก็พอแล้ว ชีวิตกูก็ทรมานพอแล้ว มีมุกชิบหาย
เรื่องหนูพูดแบบ
ตายเลยอยากสัมภาษณ์ดีๆ
อะอะไรของมึงครับ
น้องสัมภาษณ์พี่ดีๆได้ไหม
ไม่ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อีอ้วน
นี่ลูกพี่เอง
อีอ้วน ใครลูกมึง
มุกโลโซ
มุกโลโซมุกโซเลตี
มุกโลโซครับผม
ไม่อย่างมุกโลโซหรือมุกโซเล
มุกซุย มุกโลซุย
มุกโลซุย
โอ๊ยโอ๊ย นี่ใครนี่ใครนี่
บีบีบีเฮาบี
ไหนละบี
นายบีของ
การ
ผ่านผ่านบีอยู่นู่น
อันนี้โมมี่โมไม
จบข่าวจบข่าวจบข่าว
รู้จัก